โอ้ยน่าสงสารแท้ครับเนี่ย น่าสงสารหนูหนูครับผม ลูกหมาทั้งเจ็ดครับ คุณแม่เพิ่งเสียชีวิตไปตอนเช้าครับ สาเหตุมาจาก ลูกเยอะหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับเนาะแล้วก็ หลังจากคลอดมาก็ไม่ค่อยกินข้าวครับแล้วก็ มาเสียชีวิตลง หรือว่ามาตายลงตอนเช้าน่าสงสารมากครับ ตอนนี้ หมาเด็กน้อยก็อยู่แต่ อยู่กันเองครับตอนนี้ ไม่มีนมจะกิน น่าสงสารมากครับนะฮะ เพิ่งกินข้าวเสร็จครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อนมมาให้กินครับน่าสงสารมากเลย โอ้น่าสงสารมากกำพร้าแม่ตั้งแต่อายุยังน้อยมากเลยครับ ตอนนี้ครับพี่น้องนอนกอดกัน โอ้น่าสงสารเถอะวะ ให้ดู อืมเพิ่งลืมตาได้นิดเดียว ออกไปอย่ายุ่ง ออกไปอย่ายุ่งอย่ายุ่ง เพิ่งลืมตาได้ ไม่กี่วันนี้ครับ คุณแม่ก็จากไปแล้วครับ ตอนนี้ก็นอนกอดกันอยู่ น่าสงสารมากครับ แล้วก็ในช่วงฤดูฝนเนี่ยเนาะ อากาศก็หนาว โอ้น่าสงสารครับ หน้าตาบองเบลเลยครับ คุณแม่พะโล้นี่ ก็แข็งแรงมากครับนะก่อนช่วงท้องก็แข็งแรงมากเลย แต่ว่า ลูกดกมากๆครับเจ็ดตัวเนาะ เจ้าหมาน้อยทั้งเจ็ดก็ต้องกำพร้าแม่แล้ว อืมยังไงเนาะเนี่ยหนูเอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอา หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ อ่าห้าหกเห็นหัวหมดแล้วเนาะ นอนทับกัน แต่ตัวนี้นอนคนตัวเดียวอ่ะ อ่า เจ้าหมาน้อยทั้งเจ็ดต้องกำพร้าแม่แล้ว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับเนาะ คลอดมาก็ไม่ค่อยได้กินข้าวครับไม่ค่อยกินข้าวแล้วก็ ซูบผอมครับ ซึ่ง ตายไปช่วงเช้านี่แหละ โอ้ยน่าสงสารครับเนาะอ่ะสู้ๆหนูๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อนมมาให้